มาต่อกันกับเรื่องของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแห่งสาธารณรัฐจีน พร้อมคณะเข้าพบอายาตุลลอฮ์ซัยยิดอาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดแห่ง รัฐอิสลามแห่งอิหร่าน เมื่อช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพร้อมคณะเข้าพบท่านอายาตุลลอฮ์คาเมเนอีผู้นำการปฏิวัติอิสลามโดยท่านผู้นำสูงสุดได้ชี้ถึงความสัมพันธ์อันยาวนานของสองประเทศ
当地时间二十三号，国家主席习近平在德黑兰会见伊朗最高领袖哈梅内伊。习近平中伊友好情谊既源于中伊两大民族友好交往的悠久历史
จีนและประเทศอิหร่านในด้านการค้าและวัฒนธรรม ว่ารัฐบาลประชาชาติอิหร่านมีความพยายามอยู่เสมอในการสร้างเสริมและพัฒนาความสัมพันธ์
和愿同伊方深化各领域合作。中伊是共建“ 一带一路”的天然伙伴。
กับชาติต่างๆที่มีความเป็นอิสระ
中方愿同伊方对接发展规划，
และมีความไว้วางใจเช่นจีน
在“ 一带一路”框架内探索基础设施互联互通、
ด้วยเหตุนี้บนพื้นฐานดังกล่าว การบรรลุข้อตกลงระหว่างเจ้าหน้าที่อิหร่านกับเจ้าหน้าที่จีน
畅通能源等合作，让中伊合作惠及两国人民。中伊友好。
สำหรับความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์
习近平指出，
ยี่สิบห้า ปีนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องอย่างยิ่งและเป็นนัยยะที่ดียิ่ง
当前国际形势正在经历深刻复杂变化，中国
ในหัวข้อนี้เราก็จะเห็น ท่านผู้นำได้พูดถึง
เรื่องความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ที่มีมายาวนาน
国家，
หมายถึงว่าในอดีตเคย
两国人民经过长期探索，
<coughs> ที่จะ
选择了符合本国国情的发展道路。
มี การคมนาคมหรือการขนส่งสินค้าอะไรเขามีกันมาก่อนแล้วซึ่งอาจจะถูกคว่ำบาตรไปในในในยุคหนึ่งซึ่งก็ได้เกิดการ
中国始终坚决走发展道路，奉行独立自主的和平外交政策。中方愿同伊方在国际地区事务中相互支持，
ขัด ไม่ได้ติดต่อกันในลักษณะ
共同维护世界和地区和平稳定发展。
นั้น ซึ่งในขณะนี้นะทางจีนได้กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งถูกไหมครับคุณอาลี
ใช่ครับ
哈梅内伊表示，伊朗高度赞赏
ซึ่ง ท่านผู้นำสูงสุดได้พูดถึงจีนว่าเป็นชาติ
取得的发展成果，感谢中方长期以来给予支持。
ที่ <coughs> มีความอิสระชน
中方将全面战略伙伴关系落到实处，
และชาติอื่นด้วย ซึ่งเป็นที่ ถูกต้องอย่างยิ่งและเป็นนัยยะที่ดียิ่ง
合作迈上新台阶。
หมายถึงในระบบการเมืองนัยยะนี้ใช่ไหมฮะหมายว่าพูดทุกคนสามารถที่จะกลับมาจอยกับอิหร่านแม้จะถูกคว่ำบาตรก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะทำได้
中方提出的一带一路倡议恰逢其时，伊朗是一带一路沿线重要国家，
ในเรื่องต่อมาท่านผู้นำได้พูด
愿在共建“ 一带一路”过程中发挥更大作用。
ถึงท่านผู้นำการปฏิวัติอิสลามถือว่าคำพูดของประชาประธานาธิบดีจีนในประเด็นความจำเป็นในการฟื้นฟูทางสายไหมและ
中国是具有重要国际影响力的国家，伊方愿同中方加强友好协商，共同维护地区安全和平稳定。
ขยายความร่วมมือของชาติที่ตั้งอยู่บนเส้นทางดังกล่าวนั้น
王沪宁、
ถือเป็นความคิดที่มีตรรกะและสามารถยอมรับได้และกล่าวเสริมว่า
战书、杨洁篪等参加。在德黑兰
สาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านจะไม่มีวันลืมความร่วมมือของสาธารณรัฐประชาชนจีนในช่วงเวลาที่อิหร่านถูกคว่ำบาตรอย่างแน่นอน
会见伊朗最高领袖哈梅内伊。习近平中伊友好情谊既源于中伊两大民族友好交往的悠久历史，合作伙伴，
อันนี้ก็ชัดเจนนะท่านผู้นำ ชม ผู้นำจีน
愿同伊方深化各领域。
ในประเด็นที่ต้องการที่จะฟื้นฟูทางสายไหม
中伊是共建“一带一路” 的天然。
และ ขอความร่วมมือจากชาติต่างๆที่อยู่ในเส้นทางนั้นในขณะที่อิหร่านถูกคว่ำบาตรอยู่เนี่ย
中伊中伊友好。
จีนเองก็ยังยื่นมือเข้ามาช่วยก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีมาตลอดใช่ไหมฮะและก็เป็นสิ่งที่อาจจะพูดให้กับประเทศข้างๆนั้นได้ได้ฟังด้วย
习近平当前国际形势正在经历深刻复杂变化，中国和伊。